BIZARR อย่างนี้ก็มีด้วย
อากาศมันเย็นอย่างนี้เนี่ย โอ้บ้านเมืองเขาก็สวย โอ้โห อิตาลีหอเอ็นปิซ่าครั้งแรกในชีวิต เอ้า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ BIZARR อย่างนี้ก็มีด้วยนะครับ วันนี้อากาศหนาวหน่อยนะครับอยู่กับผม MJ King พีรวัฒน์ อัฐนาคเช่นเคยครับ เห็นบรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติกอย่างนี้นะครับแน่นอนครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาสัมผัสกับกลิ่นอายความสวยงามที่อิตาลีนะครับแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าวันนี้ผมจะขอพาคุณผู้ชมไปอีกหนึ่งสถานที่ครับซึ่งมีบรรยากาศคล้ายคลึงกันเลยนะครับกับอิตาลีอยู่ไม่ไกลด้วยครับไม่ต้องเสียค่าเครื่องบินบินไปไกลถึงยุโรปนะครับอยู่ในเอเชียเรานี่แหละครับแต่อยู่ที่ไหนนั้นไปติดตามพร้อมกันครับ หนาวนะฮะ สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในประเทศจีนนะครับแต่หลงไหลกลิ่นอายและมนต์เสน่ห์ของเมืองในฝันอย่างอิตาลีโดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบการล่องเรือในคลองของเมืองเวเนเชียนชอบการจิบไวน์หรือว่าช้อปปิ้งสินค้าที่มียี่ห้อทั้งหลาย หมู่บ้านฟลอเรนเทียในนครเทียนจินทางตอนเหนือของประเทศจีนครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องเดินทางไกลไปท่องเที่ยวที่ยุโรปจริงๆครับ เพราะว่าช้อปปิ้งพลาซ่าแห่งใหม่นะครับซึ่งมีพื้นที่ 60,000 ตารางเมตรถูกตกแต่งไปด้วยสถาปัตยกรรมโบราณแบบเรเนซองส์ของอิตาลีครับตั้งอยู่ระหว่างเมืองท่าของนครเทียนจินและกรุงปักกิ่งครับซึ่งก็ดึงดูดผู้คนให้มาเยี่ยมเยียนในแต่ละวันนั้นหลายพันคนทีเดียวนะครับดูจากภาพบรรยากาศดูสิครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าบรรยากาศกลิ่นอายคล้ายกันกับอิตาลีเลยนะครับแม้ว่าจะตั้งชื่อตามเมืองฟลอเรนซ์ของอิตาลีนะครับแต่ว่าที่นี่ร้านจำหน่ายสินค้าแบรนด์เนมของอิตาลีและก็ประเทศอื่นๆเกือบ200 ล้านนะครับนอกจากจะได้รวบรวมสินค้าต่างๆเอาไว้แล้วยังเป็นสัญลักษณ์สำคัญครับที่บ่งบอกความเป็นอิตาลีรวบรวมเอาไว้อย่างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นพิซซ่ามาโครหรือแม้แต่สนามกีฬาของกรุงโรมครับลองดูครับว่าเหมือนไม่เหมือนนะครับเชื่อไหมล่ะครับว่าอยู่ในเอเชียของเรานี่เองครับ และนี่คือ CEO ของหมู่บ้านฟลอเรนเทียนะครับนายอีวานโนโพมาครับซึ่งถือว่าเป็น CEO ของหมู่บ้านฟลอเรนเทียและผู้อำนวยการของ RDM แห่งเอเชียนะครับเขาบอกว่าถึงแม้ว่าเศรษฐกิจทั่วโลกนั้นจะไม่ค่อยดีนักแต่ว่าบริษัทเนี่ยตัดสินใจสร้างช้อปปิ้งพลาซ่าแห่งนี้ขึ้นมาเพราะว่าเศรษฐกิจของจีนนั้นยังคงมีเสถียรภาพอยู่ครับและตลาดในประเทศจีนนั้นก็สอดคล้องกันกับรูปแบบธุรกิจของบริษัทอีกด้วยซึ่งเน้นการจำหน่ายสินค้าแบรนด์เนมยี่ห้อต่างๆครับ
Despite the rest of the world is not in very good shape or kind of volatile, China is very stable and steadily growing in consumption, and particularly luxury goods. Our business model is very much within the context of luxury goods.
ฟังเสียงสัมภาษณ์จาก CEO ไปแล้วนะครับลองมาดูครับว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่นั้นเขารู้สึกอย่างไร นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาเยี่ยมเยียนที่เมืองจำลองแห่งนี้นะครับบอกว่าสถานที่แห่งนี้นั้นทำให้รู้สึกสบายแล้วก็ผ่อนคลายครับโดยเฉพาะเสียงเพลงที่เปิดบรรเลงคลอไปตลอดเนี่ยนะครับทำให้รู้สึกว่าชีวิตนั้นมีความกระปรี้กระเปร่าแล้วก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งครับ
很舒服，然后很放松，然后感觉心情就是来到这边就感觉心情就是很好，因为有这个，我是也比较喜欢这边的这个音乐，给人感觉比较轻松，比较跳动。
เห็นไหมครับคุณผู้ชมว่าบรรยากาศของเมืองจำลองที่เกิดขึ้นที่ประเทศจีนนั้นคล้ายคลึงกันเลยนะครับกับอิตาลีต่อจากนี้ไปนะครับใครที่อยากจะประหยัดเงินในกระเป๋านั้น ไปใกล้ๆแค่ประเทศจีนก็สามารถสัมผัสกลิ่นอายบรรยากาศความโรแมนติกเหล่านี้ได้แล้วนะครับนี่แหละครับเมืองจำลองอิตาลีในประเทศจีน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่า BIZARR อย่างนี้ก็มีด้วย ในวันนี้นะครับผมขอตัวไปเตรียมตัวช้อปปิ้งที่ประเทศจีนก่อนนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปไหวหรือเปล่านะครับ อากาศค่อนข้างเย็นเดี๋ยวคงต้องดูสภาพอากาศอีกทีนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ หนาวจะตายอยู่แล้ว
BIZARR อย่างนี้ก็มีด้วย